ความเบื่อถ้าเข้าใจธรรมชาติของมันได้ คุณก็กำจัดมันได้ค่ะ ทุกคนนะคะต้องเคยผ่านความรู้สึกเบื่อหน่ายมาไม่มากก็น้อยค่ะ บางคนเบื่อบางเรื่องบ้างเป็นบางครั้งนะคะ บางคนเบื่อหลาย ๆ เรื่องในเวลาเดียวกันค่ะ บางคนเนี่ยพานเบื่อตัวเองก็มีนะคะ ความเบื่อเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครค่ะ จะยากดีมีจนความเบื่อก็ต้องเดินทางมาเยือนกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือวิธีการนะคะ จัดการกับความเบื่อของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ เมื่อคุณนะคะเข้าใจธรรมชาติของความเบื่อ คุณก็จะรู้วิธีรับมือแล้วก็กำจัดความเบื่อออกไปจากชีวิตคุณได้ไม่ยากเลยค่ะ ความเบื่อเป็นสัญญาณนะคะที่จิตใต้สำนึกและก็สมองของคุณค่ะกำลังเตือนคุณว่ายังมีสิ่งอื่นที่สำคัญรอให้คุณไปทำหรือว่าจัดการอยู่นะคะ แทนที่สิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้เองค่ะ นั่นก็คือความเบื่อเนี่ยเป็นสัญญาณของการกระตุ้นให้คุณเกิดแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างที่นำไปสู่จุดมุ่งหมายของคุณนั่นเองค่ะ สาเหตุหลักๆของความเบื่อนะคะ มีด้วยกันดังนี้ค่ะ 1. เบื่อเพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยไม่ได้นำไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณต้องการนะคะ การที่คนเราอะค่ะทำอะไรโดยไร้จุดยืน จุดมุ่งหมาย ความเบื่อก็ย่อมมาเยี่ยมเยียนเราอย่างแน่นอนค่ะ เป็นธรรมดานะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักบินค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานเป็นเซลแมนขายของอยู่ จริงอยู่ค่ะ งานก็ดีผลตอบแทนก็ใช้ได้ แต่คุณไม่ได้ชอบงานนี้นะคะ ดังนั้นงานที่ไม่ได้ชอบค่ะ แต่ต้องทำและก็งานนี้ก็ไม่ได้เป็นส่วนเสริมให้ชีวิตของคุณก้าวไปถึงฝั่งฝัน คุณย่อมรู้สึกเบื่อ งานนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่จะเกิดขึ้นค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะคะ 2 ค่ะ เบื่อ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของคุณคืออะไรค่ะ เช่นคุณเบื่องานเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำงานไปเพื่ออะไรนะคะ หรือจะให้กว้างไปกว่านั้นค่ะ คือถ้าทุกคนรู้สึกเบื่อชีวิต นั่นก็เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าตัวเองเกิดขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไร ไม่รู้ว่าชีวิตค่ะ จะเดินไปทางไหน ตื่นมาแต่ละวันก็จะเบื่อ รู้สึกอ้างว้าง ว่างเปล่า หาจุดยืนตัวเองไม่เจอ นี่คือความเบื่อที่เกิดจากการไร้จุดหมายในชีวิตค่ะ 3 นะคะ เบื่อเพราะว่าคุณผ่านประสบการณ์มามากมาย เมื่อเจอเรื่องเดิมๆ ความตื่นเต้นก็ย่อมลดน้อยถอยลงเป็นธรรมดาค่ะ เทียบกับคนที่เคยเจอเรื่องใหม่ๆ เป็นครั้งแรกก็ย่อมตื่นตาตื่นใจ รู้สึกท้าทาย รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทำสิ่งนั้นได้ก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะเป็นคนที่ทำสิ่งนั้นมานานๆแล้วก็จะรู้สึกความเคยชิน รู้สึกชินชา ความตื่นเต้นก็จะลดน้อยลงไปตามกาลเวลาค่ะ ความเบื่อก็จะเริ่มเข้ามาแทรกในที่สุดนะคะ เมื่อคุณไม่พบว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันท้าทายอีกต่อไป ดังนั้นค่ะ การทำสิ่งใดนะคะ ในครั้งแรกๆเนี่ยก็ย่อมจะตื่นเต้นเสมอค่ะ แล้วก็ความตื่นเต้นก็จะลดลงนะคะ พร้อมกับความเบื่อหน่ายจะคืบคลานเข้ามาเป็นเงาตามตัวค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คือถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ สมัยก่อนจะมีหนังไซไฟที่เข้ามานะคะ อย่างเช่น Terminator 1 นะคะ ซึ่งทุกฉากมันช่างดูอลังการสมนะคะ สมจริง แต่พอมาเทียบกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะ เรียกว่า เขาเรียกว่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ย หนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์กราฟิกมันพัฒนาขึ้น หนังไซไฟต่างๆเนี่ยก็มีเทคนิคที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อเราดู มากขึ้นมากขึ้นนะคะ เราก็จะไม่รู้สึกตื่นตาตื่นใจหรือว่าประทับใจเหมือนกับที่เรานะคะได้ดูหนังไซไฟเรื่องแรกๆเนี่ยแหละค่ะ ฉันใดฉันนั้นนะคะ ก็เหมือนวิธีอย่างเช่นว่ายกตัวอย่างเช่นชีวิตคู่ค่ะ ตอนเป็นแฟนกันใหม่ๆเนี่ยทุกอย่างก็จะดูดีไปหมดโลกสีชมพูนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแต่งงานกันมีลูก ความโรแมนติกก็จะจืดจางลงเป็นธรรมดาค่ะ สิ่งที่เคยปฏิบัติให้กันสมัยยังจีบกันใหม่ๆก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอย่างเมื่อก่อนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผลมาจากประสบการณ์ที่มากขึ้น ที่แปรผันไปกับความเคยชินที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ จึงจะเป็นอย่างยิ่งนะคะที่คุณว่าคุณต้องการที่จะกำจัดความเบื่อ คุณก็ต้องกลับมาแก้ไขที่ต้นเหตุค่ะ นั่นคือหาจุดประสงค์ในการทำสิ่งต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาวนะคะ หรือที่ดีที่สุดก็คือหาจุดมุ่งหมายของชีวิตค่ะ ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม การได้ทำอะไรแล้วจะมีความสุขหรือว่าเติมเต็มความสุขภายในของคุณนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ตราบใดนะคะที่มีเข็มทิศ ของชีวิตตัวเองแล้วเป็นตัวนำทาง คุณก็จะใช้ชีวิตได้อย่างไม่หลงทางแล้วก็มีความสุขค่ะ เป็นไปได้ว่านะคะ ถ้าเกิดว่าอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเล็กๆน้อยๆแทรกเข้ามาให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ การดูหนังฟังเพลงออกกำลังกายให้หายเบื่อนั้นสามารถทำได้นะคะ แต่ก็เป็นวิธีการแก้ที่ปลายเหตุค่ะ เรียกว่าทำได้ก็ดีนะคะ แต่ไม่ได้รับประกันว่าคุณจะไม่หลงทางหรือว่าไม่เบื่อตัวเองอีกต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ การมีสติแล้วก็รู้เท่าทันใจตัวเองค่ะ รู้ว่าคุณมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร แล้วสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำหลังจากนี้ค่ะ คุณทำเพื่อตอบโจทย์หรือว่านำทำไปสู่สิ่งที่นำไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ คุณก็จะพบว่าคิดทำอะไรก็จะไม่น่าเบื่อต่อไปค่ะ สรุปแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณรู้ค่ะว่าจุดมุ่งหมายของคุณเนี่ยเกิดมานะคะทำไมนะคะ เกิดมาเพื่อทำอะไรนะคะ คุณก็จะ มีความสุขค่ะ ได้แล้วก็เรียกว่าคุณก็จะสามารถเติมเต็มความสุขของคุณได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วธรรมชาติของทุกสิ่งอะค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาค่ะ ความรู้สึกเบื่อนี้ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคะ เมื่อคุณเรียนรู้ค่ะ คุณก็จะเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติหนึ่งของชีวิตนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถหาทางค่ะ ที่จะทำอะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้แก้อาการนี้ไปได้นะคะ เพราะรู้ว่าสิ่งนี้ค่ะ มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไปเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ส่งพลังให้ทุกคนนะคะ เอาชนะความรู้สึกนะคะ ที่เกิดขึ้นค่ะ เข้าใจธรรมชาติของมันได้นะคะ แล้วคุณก็จะสามารถหลุดพ้นจากความรู้สึกเบื่อที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ส่งพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ